วัสดีครับเหล่าแฟนคลับโบรูโตะนารูโตะทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เราก็จะมาทำ spoil ของโบรูโตะเนาะที่กำลังจะมาในวันนี้ก็คือวันที่ 17 นั่นเองแต่เดี๋ยวเรามาดู spoil กันก่อนเลยนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างแล้วก็เนื้อหารวมๆแล้วเป็นยังไงใช่ไหมแต่ก่อนอื่นเลยก็ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลย ชื่อตอนในตอนนี้เนี่ยจะมีชื่อตอนว่าอุซุมากิคาวากิแล้วก็จะเป็นการย้อนอดีตที่หัวของโฮคางินะครับหรือว่าตรงรูปปั้นของโฮคางิที่โบรูโตะนั้นได้มอบสัญลักษณ์ที่เขาไว้ใช้เทพสายฟ้าเหินให้กับคาวากิใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการพูดคุยของพวกเขาทั้งสองคนคร่าวๆก็คือมันเป็นภารกิจลับที่โคโนฮามารุได้แหละที่โคโนฮามารุมากับซาราดะแล้วก็มิสกิมารวมตัวกับนินจาซึนะแหละโบรูโตะมาบอกให้คาวากิได้รับรู้เกี่ยวกับว่าถ้าปลดพลังเสร็จเนี่ยก็ไปช่วยเหลือทีมนี้ด้วยนะอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้คร่าวๆนะเดี๋ยวรอดูตัวเต็มกันอีกทีนึงแล้วก็จะเป็นช่วงที่คาวากิเนี่ยเข้าซัดกับจูล่าเลยหลังจากตอนที่แล้วที่คาวากิใช้กระบองแทงลูกตาจูล่าใช่ไหมในตอนนี้เนี่ยก็คือสู้กันดุเดือดจูล่าเนี่ยยิงบอลสัตว์หางมาคาวากิก็สามารถใช้คามะดูดได้ใช่ไหมบรูโตะเองก็กำลังทรมานกับการที่ควบคุมตัวเองอยู่เพราะว่าพอคาวากิเปิดคามะโบรูโตะมันก็เริ่มค่อยๆปรากฏตัวออกมาใช่ปะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากของโบรูโตะที่จะต้องควบคุมตัวเองให้ได้เนาะต่อมานะครับคาวากิก็ได้เข้าปะทะกับจูล่าจูล่าเองเขาจะใช้การโจมตีเป็นกรงเล็บของเขาเราขอเรียกว่ากรงเล็บเลยก็แล้วกันแต่คาวากิเนี่ยก็ใช้กระบองอะไรจูล่าเองพยายามโจมตีคาวากิด้วยกรงเล็บเขาใช่ไหมแต่คาวากิเนี่ยมันหลบได้ด้วยการหดตัวเองลงแล้วมันก็ได้เรียกลูกสี่เหลี่ยมออกมา4ลูกเพื่อที่จะบดขยี้จูล่าแต่จูล่าเองเนี่ยกลับทำลายได้ลูกหนึ่งคาวากิก็เลยได้ใช้มือของเขาที่สามารถขยายให้มันใหญ่ขึ้นออกแนวข่วนจูล่าไปมันก็เลยทำให้จูล่ากระเด็นออกไปและหลังจากนั้นเนี่ยคาวากิก็วาร์ปมาแล้วก็ได้ใช้มือขนาดใหญ่ของเขาอีกครั้งนึงเหวี่ยงจูล่าไปอีกหนึ่งทีก็แล้วกันแต่จูล่าเองเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้สะทกสะท้านอะไรมากแล้วก็ฟื้นตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็วเนาะก็เลยหันกลับมาโจมตีคาวากิแต่คาวากิเนี่ยป้องกันกรงเล็บของจูล่าด้วยกระบองของเขาได้หลังจากนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่ามันเป็นการต่อสู้ระหว่างกรงเล็บแล้วก็กระบองเลยใช่ไหมโดยที่คาวากิจะใช้กระบองและจูล่าจะใช้กรงเล็บเนาะแต่คาวากิเนี่ยมันฉลาดเว้ยในการใช้กระบองของมันมันได้เพิ่มพลังคามะเนี่ยลงไปในกระบองด้วยเพราะว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่คาวากิแทงกระบองทะลุตรงเอวของจูล่าใช่ไหมแล้วมันก็ได้ใช้พลังคามะระเบิดพลังลงไปในกระบองมันเลยทำให้แรงระเบิดเนี่ยคือไประเบิดส่วนเอวของจูล่าด้วยใช่ป่ะในการโจมตีครั้งนั้นใช่ป่ะคาวากิก็เลยได้ใช้จังหวะนะได้ใช้มือที่ขยายใหญ่ของเขาคือตบจูล่าไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมต่อมาเราจะได้เห็นว่าบูรูโตะเองตอนนี้เนี่ยคือก็พยายามควบคุมสติตัวเองอยู่คามะเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าแรงกระตุ้นเนี่ยมันก็ยังอยู่เรื่อยๆเนาะเป็นอะไรที่ทำให้บูรูโตะเนี่ยต้องระแวดระวังนะไม่งั้นโมโม ชิกิออกมาเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาใหญ่ฉากจะตัดไปที่จูล่าหลังจากที่โดนโจมตีเมื่อสักครู่นี้ร่างกายของจูล่าเนี่ยดูเหมือนจะบาดเจ็บค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็จะมีการตัดไปที่คาเคซูมิเระและอามาโดะด้วยเล็กน้อยใช่ไหมแต่จูล่าเองเนี่ยมันไม่ได้สะทกสะท้านกับร่างกายที่เละตุ้มเป๊ะของมันนะมันกลับดึงหนังสือออกมาอ่านแล้วก็ในระหว่างที่มันอ่านเนี่ยคาวากิเนี่ยจะเดินมาปิดบัญชีโดยการปล่อยพลังออกมาจากคามะของเขาใช่ป่ะแต่จูล่าเองได้รับการรักษาจากรากไม้ของต้นไม้เทพเจ้าใช่ไหมแล้วจูล่าเองนั่งอยู่เหมือนบัลลังก์รากไม้อะแล้วก็คอยมองดูคาวากิใช่ไหมในขณะที่ร่างกายของมันก็กำลังถูกฟื้นฟูโดยรากพวกนั้นเหมือนกับฮิดาริเลยในระหว่างที่มันนั่งอยู่บนรากไม้คือโบรูโตะเหมือนว่าจะมาสมทบในการต่อสู้กับจูล่ากับคาวากิใช่ไหมดูเหมือนว่าตอนนี้โบรูโตะจะเข้าที่เข้าทางแล้วดูเหมือนว่าคาวากิเองคือจะเลิกใช้คามะไปแล้วมันเลยทำให้โบรูโตะเองเนี่ยก็สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวได้แล้วก็ไม่ต้องระแวดระวังมากจนเกินไปแต่ในช่วงเวลานั้นมันก็ยังไม่ได้ซัดกันเลยนะมันคุยอะไรกันอยู่ไม่รู้เยอะเต็มไปหมดเลยจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าโบรูโตะคุยด้วยความหงุดหงิดคาวากิเองก็หงุดหงิดเช่นเดียวกันแต่คาวากิเลือกที่จะชูนิ้วกลางให้กับจูล่าทางเนี่ยได้ตัดกลับไปหาสัญลักษณ์ของโคโนฮะที่โบรูโตะให้ไว้กับโคโนฮะมารุที่ณเวลานี้สมาชิกมารวมตัวกันแล้วนั่นก็คือโคโนฮะมารุมิสกิซาราดะเดลต้าใช่ไหมที่ในตอนที่แล้วมาเจอพวกเขาอยู่คุยกันในตอนนี้ด้วยแล้วโบรูโตะคาวากิก็ได้ใช้จังหวะนี้วาร์ปมาที่สัญลักษณ์นี้โดยที่คาวากิเผลอไปเหยียบหน้าโคโนฮะมารุใช่ไหมแล้วโคโนฮะมารุก็โกรธเลยนะครับเพราะว่าโดนเหยียบหน้าใช่ป่ะโบรูโตะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ด้วยทางเนี่ยก็จะมีการตัดไปถึงคาชินโคจิแล้วก็เอดาที่มีการคุยกันในตอนนี้เหมือนกันนะแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากเนาะในฉากตอนนี้ก็จะอยู่ช่วงท้ายๆของเนื้อเรื่องแล้วนะครับสำหรับการคุยกันของ2คนนี้และฉากสุดท้ายเลยเราจะได้เห็นว่าจูล่าเนี่ยเลือกที่จะกลับไปพื้นที่ของเขาหรือว่าฐานทัพของเขาได้ไปเจอกับพวกพ้องไม่ว่าจะเป็นมามูชิใช่ไหมแล้วก็ฮิดาริอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ที่ฐานนั้นอยู่ใช่ป่ะเพราะว่าเขาเนี่ยรอ standby อยู่ใช่ไหมแต่เอดาเองเนี่ยก็มองสถานการณ์ของพวกเขาอยู่เหมือนกันนะซึ่งกลับไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านฮิดาริเขาจะพูดอะไรกับจูล่ามาสักอย่างในตอนจบของตอนนี้นะซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูตัวเต็มว่ามันจะเป็นยังไงต่อนี่ก็คือ spoil สั้นๆนะครับไม่ได้เยอะมากเน้นแต่หัวข้อหลักๆนะครับที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมก่อนที่ตัวเต็มเนี่ยมันจะมาก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไปเว้ย